อืมชอบกินหมู
ชอบกิน กินเยอะๆลูกแผลจะได้หายไวๆ มีอะไรบ้างเนี่ยรู้เปล่า อืม พีพีเป็นอะไรมาครับ
อืม อืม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 
ปากไม่ว่าง
นิ้วเข้าล้อจักรยานครับ
นิ้วเข้าล้อจักรยาน มันเป็นยังไงลูก มันเป็นยังไง นิ้วมันเป็นยังไงที่หนูเห็น มันติดอยู่กับจักรยานใช่ไหมครับ เพราะอะไรลูก เพราะอะไรมันถึงเข้าไป
จับมัน
หนูจับมัน มันก็เลยเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วพอเข้าไปแล้วทำไงลูก เอาออกได้ไหม
ได้
เอาออกได้เลยไหม หรือว่าต้องทำยังไง
หนูให้พ่อไปเอาประแจมา
หนูให้พ่อไปเอาประแจมาขัน
ใช่
ขัน
แล้วมันก็เริ่มหลวมแล้วหนูก็เลยเอาออกมาได้
ขัน เบรกออกใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วหนูก็เอานิ้วออก แล้วตอนออกมาสภาพนิ้วเป็นไง
อืมใช่
ห้อยเลย ใช่ไหม เจ็บไหมตอนนั้น ไม่เจ็บ เพราะเราชาใช่ไหม แล้วเมื่อคืน แล้วพอเรามาโรงพยาบาลทำยังไงลูก
เขาก็ทำเขาก็เย็บ
ผ่าตัดใช่ไหมครับ แม่เข้าไปด้วยป่ะ แม่เข้าไปกับหนูไหม อืม แล้วตอนผ่าตัดหนูร้องไห้ไหมครับ
ล้างลองฉีดยาชานิดนึง
ร้องตอนฉีดยาชา
ไม่หาย
อืม พีพีรู้ไหมว่าพีพีอ่ะเก่งมากเลยนะลูก
เหลือไข่เจียวไม่ได้กินไข่เจียว
พีพีมีความอดทนสุดๆเลย
จะเอาออกยังไงเนี่ย
แม่หันให้
โอ้ มีหลายฟองอยู่ข้างใน
<laughs> มีอะไรมั่ง อันนั้นที่กำลังจิ้มอยู่คืออะไร
คือปลา
ปลา อืม
อืม อืม
ล้อเข้าจักรยาน ใช่ไหม แล้วก็พีพีก็ นิ้วลุ่ยเลย ลุ่งลิ่งใช่ปะ นิ้วลุ่งลิ่ง แล้วตอนนิ้วเข้าจักรยานร้องไหม ไม่ร้อง หนูมีสติมากๆเลยลูก เมื่อคืนผ่าตัดเสร็จก็ประมาณ ก่อนผ่าตัดเราไปโดนจิ้มกันมา <laughs> ใช่ป่ะ เมื่อคืนผ่าตัดเสร็จเกือบ เท่าไหร่ห้าทุ่มเนาะ ที่ออกมาจากห้องผ่าตัดใช่ไหมครับ ห้าทุ่ม พีพี ไม่ร้องเลย
ห้าทุ่มครึ่งแล้วมั้ง
แต่พีพีมาร้องตอนผ่าเสร็จแล้วที่ยาชามันมันหายแล้วใช่ไหม ปวดใช่ไหมลูก อืม กินเยอะๆนะครับ หายไวๆนะ แม่รักหนูนะลูก รู้ไหมครับ โอเค แม่ไม่กลัวแล้วนะ
แม่เขาแต่งตัว
ไม่ใช่ตู้ลูกตู้ อันนี้คืออะไรลูกที่กินยา แม่ตอบให้
จิ้มจิ้ม อ่ะเอาเอาเอาไอ้แดงก่อนวะ
เอาน้ำเลยสิ
อ่าน้ำหน่อยนึง
ระวังมันร่วงนะลูก
อร่อย
อ่ะ มาเอาน้ำไป
กินยาก็ง่ายง่าย